นี่เป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ที่โปรเมเอรียาจุฑานุกาลทำได้นะครับและทำให้เธอขยับเข้าใกล้มือหนึ่งของโลกอีกครั้งนะครับคุณสุธาสินีครับ
ค่ะหลังจากคว้าแชมป์เมเจอร์เป็นการสร้างประวัติศาสตร์เลยนะคะแล้วก็เรารอว่าโปรเมจะสร้างประวัติศาสตร์ในการคว้าเหรียญโอลิมปิกได้หรือไม่ด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะในการคว้าแชมป์เมเจอร์บริติชโอเพนนั้นทำให้เอรียาจุฑานุกาลนั้นขยับขึ้นมารั้งตำแหน่งนักกอล์ฟมือ 2 ของโลกแล้วจากการประกาศอย่างเป็นทางการวันนี้นะคะโดยเธอนั้นหวังจะกลับมาทำการฝึกซ้อมต่อเนื่องทันทีเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันโอลิมปิกเกมค่ะ จากผลการคว้าแชมป์รายการ Women's British Open เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะทำให้โปรเมเอรียาจุฑานุกาลนั้นทำคะแนนสะสมขยับจากมือ 6 ขึ้นมารั้งตำแหน่งมือ 2 ของโลกอย่างเป็นทางการแล้วโดยการประกาศผลล่าสุดในวันนี้นี่เองนะคะเป็นรองเพียงแค่ลิเดียโคโปรสาวชื่อดังจากนิวซีแลนด์เท่านั้นค่ะ
ก็ดีใจค่ะก็จริงๆ เหมือนปีนี้พอชนะแมตช์แรกของตัวเองได้ก็รู้สึกว่า
โปรเมนั้นยอมรับในการให้สัมภาษณ์นะคะเธอบอกว่าแม้จะสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักกอล์ฟไทยคนแรกที่คว้าแชมป์รายการเมเจอร์แต่เธอยังมีแผนที่จะฉลองความสำเร็จตอนนี้ยังไม่ได้นะคะเนื่องจากว่าต้องใช้เวลาต่อจากนี้ฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับโอลิมปิกค่ะ
อยากชนะเมเจอร์แล้วพอทำได้ก็ดีใจค่ะแล้วก็ภูมิใจ ก็ยังไม่รู้นะคะ จริงๆ ก็แข่งเสร็จก็จะกลับเมืองไทยค่ะแล้วก็คงไม่ได้มีเวลาฉลองมาก เพราะว่าก็ต้องเตรียมตัวไปโอลิมปิกค่ะ แล้วก็มีเวลาซ้อมอีกแค่ 8 วันเอง จริงๆไม่ว่าถึงแม้จะปีนี้อาจจะได้แชมป์4แมตช์แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าตัวเองยังดีขึ้นได้อีก แล้วก็ยังพัฒนาได้อีกค่ะอย่างแบบ short game ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองสามารถพัฒนาให้มันดีขึ้นไปได้อีกค่ะ
ใน British Open นะคะโปรเมจบที่ 16 อันเดอร์ค่ะหลังจากวันสุดท้ายตีอีเวนพาร์นะคะและโปรเมจะเดินทางกลับมาประเทศไทยวันพรุ่งนี้นะคะถึงเวลาประมาณ 5:45 น.ค่ะโดยการแข่งขันกอล์ฟในกีฬาโอลิมปิกนั้นประเภทชายจะเริ่มแข่งขัน 11-14 สิงหาคมส่วนประเภทหญิงจะแข่งในช่วง 17-20 สิงหาคมค่ะ